วันนี้จะมาพบกันในสัปดาห์ที่9นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ของป.2 นะลูกนะบทที่7นะคะยังเป็นเรื่องเวลาอยู่นะลูกนะเรามาดูนะคะวันนี้เราจะเรียนเวลาเกี่ยวกับอะไรนะคะในนักเรียนนะคะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะคะการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นนาทีอันนี้เราบอกเป็นชั่วโมงก่อนนะคะดูสิคุณพ่อล้างรถดูนาฬิกาค่ะเข็มสั้นอยู่ที่เลข8เห็นไหมคะเข็มยาวอยู่ที่เลข12นะคะ8นาฬิกานะคะคุณพ่อเริ่มล้างรถเวลา8นาฬิกานะคะเวลาเริ่มเรามาดูสิคะคุณพ่อล้างรถเสร็จเวลาเท่าไหร่ ล้างรถเสร็จจากไปเข็มสั้นไปอยู่ที่เลข10นักเรียนดูนะคะเข็มยาวยังอยู่ที่เลข12เพราะฉะนั้นนาทีจะไม่มีนาทีนะคะเราดูสิคะเข็มยาวเดินไปกี่ช่องนะคะ8ไปเลข9เลข9ไปเลข10เห็นไหมคะ เดินไป2ช่องนะคะ1ช่องนะคะของเข็มสั้นเท่ากับ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเดินไป2ช่องใหญ่นะคะจากเลข8ไปเลข9จากเลข9ไปเลข10คุณพ่อล้างรถเสร็จพอดีเลยนะคะเข็มสั้นเคลื่อนไป2ช่องใหญ่ดังนั้นระยะเวลาที่คุณพ่อใช้ล้างรถก็เท่ากับ2ชั่วโมงเห็นไหมคะนักเรียนดูที่ภาพนะคะเห็นไหมคะจากเริ่มจากเลข8นักเรียนดูภาพที่1นะคะเริ่ม มาดูภาพที่2เสร็จก็คือเลข8แล้วไปเลข9เลข9แล้วไปเลข10นะคะ นะคะเรามาดูต่อไปนะ มาเมื่อคุณพ่อกำล้างรถเสร็จแล้วคุณแม่ทำงานบ้านค่ะเห็นไหมคะแบ่งหน้าที่กันเนาะคุณแม่ทำงานบ้านเวลาเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ8นาฬิกาเข็มสั้นอยู่เลข8เข็มยาวอยู่เลข12ไปดูสิคะคุณแม่ทำงานเสร็จเวลาเท่าไหร่ คุณแม่ทำงานบ้านเสร็จเข็มสั้นเดินไปตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปอยู่ที่เลข11นักเรียนดูสิคะ1 2 3เห็นไหมคะคุณแม่ใช้เวลาในการทำงานบ้าน3ชั่วโมงนะคะ3ชั่วโมงคุณแม่จึงเสร็จนะคะเป็นไงคะคุณพ่อ2ชั่วโมงคุณแม่3ชั่วโมงเห็นไหมคุณแม่ทำงานมากกว่าอีกนะเห็นไหมลูกนะคะนักเรียนดูนะคะ1ช่องใหญ่นะคะเท่ากับ1ชั่วโมงนะคะสำหรับเข็มสั้นนะคะเราดูที่เข็มสั้นอย่างเดียวนะ เรามาดูต่อ นะคะ บอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมเรามาดูนะคะเริ่มเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ดูเวลานะคะเข็มสั้นอยู่ที่เลข9เข็มยาวอยู่ที่เลข12เห็นไหมคะเข็มสั้นอยู่ที่เลข9เราเริ่มเรียนเวลา9นาฬิกาไปดูสิคะเราเริ่มเรียนเลิกเรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นเวลาเท่าไหร่เห็นไหมคะเข็มสั้นตอนแรกอยู่เลข9นะคะคุณครูทำสีไว้ให้เห็นไหมคะจากเลข9เดินไปถึงเลข10นะคะเพราะฉะนั้น เรียนวิชาคณิตศาสตร์เท่ากับ1ชั่วโมงเพราะว่าเข็มสั้นเดินไป1ช่องใหญ่ไหมคะจากเลข9ไปเลข10เห็นไหมคะ ต่อไปเราไปซ้อมกีฬาค่ะเรียนคณิตศาสตร์เสร็จแล้วเปลี่ยนชุดลงไปซ้อมกีฬาดูเริ่มการซ้อมสิคะเข็มสั้นอยู่ที่เลข2เราซ้อมกีฬานี่ต้องเป็นเวลากลางวันเนาะนักเรียนเวลากลางวันจะเท่าไหร่นะ12บวก1เป็น13นาฬิกา14นาฬิกาดูสิคะซ้อมกีฬาเสร็จเวลาเท่าไหร่ ดูที่เข็มสั้นเลื่อนไปจากเลข2ไปเลข3ไปเสร็จเลิกซ้อมกีฬาตอนเข็มสั้นอยู่ที่เลข4เพราะฉะนั้นเราใช้เวลาไปกี่ช่องใหญ่คะ1 2สรุปนะคะซ้อมกีฬานะคะเราซ้อมกีฬาไป2ชั่วโมงเห็นไหมคะเราใช้เวลาในการซ้อมไป2ชั่วโมง นะ ต่อไปเมื่อกี้เป็นการบอกชั่วโมงนะคะเข็มสั้นเราดูที่เข็มสั้นนะคะต่อไปนะคะเรามาดูที่เข็มยาวด้วยนะคะเป็นนาทีนะคะดูสิคะเด็กหญิงนิดช่วยคุณแม่ล้างจานเขาเริ่มล้างจานเวลาไหนดูที่เข็มยาวเราจะนับเวลาเป็นนาทีนะคะ นะคะดูสิพอเวลาเขาล้างจานเสร็จเข็มยาวไปอยู่ที่เลขอะไร เข็มยาวเห็นไหมคะจากเลข12เลื่อนไป1ช่องใหญ่เข็มยาวเดินไป1ช่องใหญ่เท่ากับ5นาทีนะคะเห็นไหมคะ10นาที15นาทีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนิดล้างจานเสร็จภายในเวลา15นาทีนะคะ15นาทีเพราะว่าเข็มยาวเราเดินไป3ช่องช่องหนึ่งก็5นาที10นาที15นาทีนะคะทีนี้เรามาดูต่อไป นะคะกิจกรรมอะไรเอ่ยหน่อยค่ะเด็กหญิงหน่อยไปล้างห้องน้ำเขาเริ่มล้างห้องน้ำดูที่เข็มยาวสีชมพูนะลูกเข็มยาวเราเริ่มที่เลข2นะคะเริ่มเวลา 7:10 น.ดูนะคะ ดูซิล้างห้องน้ำทำความสะอาดเช็ดถูล้างไปนะคะเราเริ่มที่เลข2เดินไปเลข3เดินไปเลข4เป็น10นาทีเดินไปเลข5เป็น15นาทีมาเสร็จสิ้นที่เลข6เป็น20นาทีเห็นไหมคะ เด็กหญิงหน่อยนะคะล้างห้องน้ำใช้เวลาในการล้างห้องน้ำเท่ากับ20นาทีนะคะต่อไป ไม่ยากเลยเนาะนักเรียนเราดูสิคะบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรม ทำอะไรเขาทำอะไรนะคะเวลาเริ่มนะคะเริ่มทำกิจกรรมอยู่ที่โอ้เข็มสั้นชี้เลข6เข็มยาวชี้เลข12เวลา6นาฬิกาหรือถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะ18นาฬิกาทีนี้เรามาดูนะคะ ทำกิจกรรมอะไรนะ ก็ได้อย่างหนึ่งนะคะจากเลข12เดินไป2ช่อง5 10เห็นไหมคะเขาใช้เวลาในการทำกิจกรรมกี่นาทีคะนักเรียน ใช่ค่ะ2ช่องใหญ่เท่ากับ10นาทีเห็นไหมคะเขาอาบน้ำ10นาที ต่อไปข้อ2ค่ะดูสิคะเขาเริ่มทำกิจกรรมที่เข็มสั้นอยู่ที่เลข7เข็มยาวอยู่ที่เลข5นะคะ 7:05 น.ดูสิคะเขาทำกิจกรรมนี้เสร็จเวลาเท่าไหร่นาฬิกาเดินไปนะคะตอนแรกเข็มยาวเราอยู่ที่เลข1ไหมคะเดินไป1ช่อง5นาที2ช่องไปเลข3นะคะเท่ากับ10นาที3ช่องไปเลข4เป็น15นาที4ช่องไปเลข5 5ช่องไปเลข6เพราะฉะนั้นเท่ากับ25นาทีนะรับประทานอาหารกลางวันรับประทานอาหารใช้เวลา25นาทีนักเรียนสังเกตนะคะเข็มยาวเคลื่อนไป1ช่องจำให้ดีนะคะเท่ากับ5นาทีแต่ถ้าเข็มสั้นที่คุณครูอธิบายไปแล้วเคลื่อนไป1ช่องเท่ากับ1ชั่วโมงนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะต้นกล้าเริ่มทำการบ้านเวลา 19 นาฬิกา ใช้เวลาทำการบ้าน1ชั่วโมงต้นกล้าจึงทำการบ้านเสร็จเรามาดูรูปนาฬิกานะคะอันนี้คือนาฬิการูปแรกนี่คือเวลาเขาเริ่มทำเห็นไหมคะ 19 นาฬิกาเข็มสั้นชี้ที่เลข7เลข7เวลากลางคืนเราเรียกว่า 19 นาฬิกานะคะเข็มยาวชี้ที่เลข12จะ 19 นาฬิกานะไม่มีนาทีนะคะพอดีนะคะ 19:00 นนะคะอ้าวใช้เวลาไป1ชั่วโมงนักเรียนดูนะคะ ใช้เวลาผ่านไป1ชั่วโมงเรามาดูนาฬิกานะคะว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนเห็นไหมคะเดินไป1ชั่วโมงใช้เวลาไป1ชั่วโมงก็เดินจากเลข7เวลา 19 นาฬิกาเดินไปหาเลข8คือ20 นาฬิกาใช้เวลา1ชั่วโมงเห็นไหมคะจาก 19 นาฬิกาไปที่20 นาฬิกาคือเลข8 1ช่องเท่ากับ1ชั่วโมงนะคะเห็นไหมคะ ต่อ ไปเรามาดูต่อไปนะคะ แก้วตาเริ่มปั่นจักรยานเวลา 17:10 น.เห็นไหมคะนักเรียนเริ่มมีนาทีแล้วนะใช้เวลาปั่นจักรยานไป25 นาทีแก้วตาปั่นจักรยานเสร็จเวลาใดเรามาดูนะคะนี่คือเวลาเริ่มนะคะ เวลา 17:10 น.เห็นไหมคะเข็มยาวอยู่ที่เลข2นะคะเขาปั่นไป25นาทีนักเรียนดูนะคะเมื่อเขาปั่นไป25นาที เข็มยาวจะไปอยู่ที่เลขอะไรลูกเลขอะไรคะ25นาทีก็จะไปอยู่ที่เลข7นักเรียนนับดูนะคะ5 1แล้วนะ2ไปที่เลข4ก็10ไปที่เลข5 15ไปที่เลข6 20ไปที่เลข7 25เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเข็มยาวจะมาอยู่ที่เลข7เป็นเวลา25นาทีนะคะปั่นจักรยานเสร็จสิ้นเวลา 17:30 35 นาทีเขาใช้เวลาในการปั่นจักรยาน 25 นาที นะ เห็นไหมคะนักเรียนดูในรูปนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพต่อไปนะลูกนะตรวจสอบความเข้าใจกันซิว่านักเรียนเข้าใจไหมเอ่ยบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่อไปนี้เรามาดูนะคะมีช่องกิจกรรมนะคะแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมแล้วก็เวลาที่สิ้นสุดนะคะแล้วนักเรียนดูภาพนะคะแล้วเราจะไปตอบคำถามในช่องสุดท้ายคือระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมก็คือการเรียนเราเริ่มเรียนเวลา 8 นาฬิกาตรงนะคะสิ้นสุดไปเวลาเท่าไหร่คะ15 นาฬิกาเห็นไหมคะเลข3นะคะเข็มสั้นอยู่ที่เลข3เข็มยาวยังอยู่ที่เลข12เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะนับแต่ชั่วโมงนะคะเรามาดูที่คะ8นาฬิกาเดินไป9นาฬิกา1ชั่วโมงนะคะ10นาฬิกา2ชั่วโมง11นาฬิกา3ชั่วโมง12นาฬิกา4นะคะไป13นาฬิกา14นาฬิกา15นาฬิกาดูที่คะกี่ชั่วโมงคะ1 2 3 4 5 6 7เราใช้เวลาในการทำ กิจกรรมคือการเรียนนะคะ7ชั่วโมงนับที่ช่องนะคะเราเริ่มที่เลข8นับไปนะคะ8ไป9เท่ากับ1 8 9ไป10เป็น2 9ไป9ไป10เป็น2นะคะ10ไป11 3 11ไป12 4ไป13นาฬิกา5นะคะ6 14 15เป็น7ชั่วโมงใช้เวลา7ชั่วโมงนะคะต่อไปเรารับประทานอาหารกลางวันค่ะนักเรียนดูนะคะเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข11กับเลข12เข็มยาวอยู่ที่เลข6แสดงว่าเราเริ่มรับประทานอาหารกลางวันเวลา11นาฬิกากี่นาทีคะอยู่ที่เลข6 30นาทีนะคะเพราะเข็มยาวเดินไปช่องละ5ละ5นะลูกนะคะ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จเวลาโอ้เข็มสั้นเข็มยาวทับกันพอดีที่เลข12เราใช้เวลาในการรับประทานอาหารไปกี่นาทีลูก เรานับนะคะนับที่เข็มยาว5 10 15 20 25 30ใช้เวลาในการรับประทานอาหารไป30นาทีเห็นไหมคะนะนักเรียนดูรูปนาฬิกาไม่ยากนะลูกนะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะเรามาดูกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจต่อไปบอกเวลาสิ้นสุดกิจกรรมต่อไปนี้สิ กิจกรรมเหมือนเดิมเรามาดูนะคะ กิจกรรมเวลาเริ่มทำกิจกรรมระยะเวลา เขาให้เวลามา5ชั่วโมงทีนี้เราจะไปบอกระยะเวลานาฬิกาเวลาสิ้นสุดนะคะเวลาที่เราสิ้นสุดกิจกรรมเที่ยวสวนสนุกใช้เวลา5ชั่วโมงเรารู้ละ5ชั่วโมงเรานับเข็มสั้นนะคะเดินไป5ช่องใช่ไหมคะเข็มยาวยังอยู่ที่เดิมเพราะ5ชั่วโมงนะคะเราก็นับที่เข็มสั้นสีฟ้าไป1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นนะคะเข็มสั้นจะเมื่อถึงเวลา5ชั่วโมงแล้วนะคะทำกิจกรรมเที่ยวสวนสนุกไป5ชั่วโมงเข็มสั้นจะมาอยู่ที่เลข3เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเวลาเท่าไหร่คะ13นาฬิกา15นาฬิกาขอโทษนะลูก15นาฬิกานะคะเข็มสั้นจะมาอยู่ที่เลข3เข็มยาวจะอยู่ที่เลข12เหมือนเดิมนะคะเพราะเรานับเวลาเป็นชั่วโมงนะคะต่อไปไปว่ายน้ำเรามาดูนะคะว่ายน้ำใช้เวลา35นาทีนักเรียนดูที่เข็มสั้น ดูที่เข็มยาวนะคะนาทีดูที่เข็มยาวนะคะเข็มยาวถูกที่เลข6นะคะเรานับต่อไป35นาทีนับไปช่องละ5ใช่ไหมคะจากเลข6ไปเลข7 5 10 15 20 25 30 35นะคะอยู่ที่35เข็มยาวจะไปอยู่ที่เลข1นะคะเพราะฉะนั้นเข็มสั้นนะคะก็ต้องเดินตามไปด้วยนะคะเข็มสั้นก็จะไปอยู่ที่เลข10เลยเลข10ไปหน่อยนึงเห็นไหมคะเลยเลข10ไปหน่อยนึงนะแล้วเข็มยาวก็จะอยู่ที่เลข1นะคะเวลานะคะสิ้นสุดนะคะทำกิจกรรมว่ายน้ำเวลา 10:05 น.นะคะเห็นไหมคะใช้เวลาในทำกิจกรรมว่ายน้ำ35 นาทีนะคะ สำหรับการเรียนนะคะเรื่องนะคะบอกเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะคะ ข้อสำคัญนะคะนักเรียนเข็มสั้นนะคะบอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะเดินไป1ช่องนะคะ1ช่องใหญ่นะคะจากตัวเลข1ตัวไปอีกตัวเลข1ตัวนะคะถ้าเป็นเข็มสั้นนะคะใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเป็นเข็มยาวนะคะเดินไป1ช่อง นะคะจากเลขตัว1ไปอีกตัว1นะคะเข็มยาวเท่ากับ5นาทีนะคะทำเวลานักเรียนทำกิจกรรมไป ใช้เวลาไปเท่าไหร่กี่นาทีนะคะเขาบอกมานักเรียนก็เดินไปนะคะเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยนะคะจากนักเรียนนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม2นะลูกนะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นะคะหรือว่ายังไม่มั่นใจตรงไหนครูคะนะคะนักเรียนสามารถนะคะติดต่อมาหาคุณครูได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูฝากให้นักเรียนนะคะตั้งใจนะคะตั้งใจทำงานนะคะ มีสิ่งใดไม่เข้าใจนะคะสอบถามมาได้ที่คุณครูนะคะจะโทรหรือจะอะไรก็ได้นะลูกนะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะเด็ก